สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเรารีวิว วัยรุ่นสามเมตรไป อันนี้ไคโมนี่ ไคโม อ๋อ
สองคน
ใช้ใช้อะไรใส่
ฮะ
ใช้อะไรใส่
ใส่ปี๊บเหรอเอาปี๊บใส่แทน
อะ มั่วแล้ว
นู่น เขา
ปีบแบบไหนปีบแบบไหนพี่ปีบแบบไหน
ฮะ พูดแล้วถังทินเนอร์เราปี๊บถังทินเนอร์
อยากฟังเสียงแล้วอะ โมทำอะไรบ้างไหนพี่ ทำอะไรบ้างนี่
ใส่แค่เซนอยกับพี่เฉยเองไม่ได้ไม่ได้มูหรอก
ดังไหม
อะ
ดังไหม
ดังเลยเหรอ
เออ ลองฟังเสียงดูหน่อยครับ อันนี้ก็รับรถแล้วครับเรียบร้อย โชคดีเดินทางปลอดภัยครับผม โอ้ คัดซ้ำ มาแล้ว เปลี่ยนปั๊มใหม่ พอดีเลย จอดยาวๆไม่ต้องวิ่งดินครับ ชนไหมพี่ บันไดอ่ะ โอ้ ไม่น่าเหลือแล้วนี่
นี่อันนี้กำลัง ไปไหนเอาปุ่ม
คิดจะอยากได้ควันไม่ได้ควันแต่ก็นี่ยังควันอยู่เหมือนเดิม
ไอ้ ไอ้นู่นน่ะ ไอ้ ริว ไหนสายไฟเหรอมาแล้วจะเปิดเตะให้เสนนฟังเสนนอยากฟัง
นี่พี่ตั้มทำไมไม่มีฝาเรา
ไหน
เนี่ยฝาจานไฟพี่
มันมันไม่มีฝาอยู่แล้ว
จะหาอะไรปิดให้หน่อยด้วย
ฮะ
บอกเท่าแก่หาอะไรปิด
เอาอะไรปิดเอากระดาษ
มันอันตราย
กระดาษอุด
ไม่ไม่เอาแผ่นเลดปิดเลย ตัดเป็นเลดปิด
มัน
อันตรายพี่
มันไม่มีนี่เนาะ
อันตรายมากเลย ไม่แค่ปิดไว้เฉยๆอันนี้เวลานี้
ต้องหาน็อตต้องต้องหาน็อตแล้วก็เอานี่แปะกาว
ดินอะไร หล่นลงไปอันตราย
มันไม่ได้ปิดมาก็นึกว่าเขาเปิดไว้ นี่ไม่ใช่ประตูปิดแล้ว วันนี้มีเนี่ยเอาเนี่ยพ่วงมาเนี่ยเอานี่มาก็ได้เอาคิมล็อกแล้วก็สายก็ได้มันหนีบให้มันให้มันเป็นยี่สิบสี่เส้น
เนี่ยอันตรายมากนะครับเนี่ย วันนั้นผมไปวิ่งอ่ะอุ๊ยไม่ได้ดูด้วยเนี่ย อันตราย โอ้กระบะก็ล้างแล้ว <laughs> เอาไปวิ่งลินมาเอาไปลุยมา แต่บางฝุ่นคันนี้ทำไมตรงนี้มันน้อยนะ แต่มันยื่นเยอะนะแต่ว่ามันดูเหมือนน้อยไง รอชมเสียงเตร ช่างตั้มโอ้ไม่เก็บสายไฟให้เลยเนี่ยโอ้ เนี่ยภายในถ้าเราดูแลดีมันก็จะอยู่ไปกับเราไปนานนะครับพวกตรงเนี้ยต้องดูดบ่อยๆดูดฝุ่น เข้าคาเคเขาจะดูดให้ ถ้าไม่มีเครื่องดูดที่บ้าน คนสู้ชีวิต พี่ก็พ่วงเลยวะพ่วงไม่ได้ปะ พ่วงกับขั้วสองขั้วนี่เลย อันนี้ลบอันนี้บวก
อืมลองพวงนี้
ไม่พวกนั้นดิ
นี่พวงนี้เลย
ระเบิดนะครับ
เอ้ย
ระวังเกียร์ไม่ว่างนะ ระวังเกียร์ไม่ว่าง
เดี๋ยวคันนี้มันไม่ว่างอยู่แล้ว มันใส่ว่างไว้ไม่ได้ มันไหล
คำโลไปแล้ว คำโลไปแล้ว อ่าไอ้ติด อดฟังเลย โอ้เปิดไม่ได้หรอกพี่ลมมันหมด
ใช่ไหม
อืม หยับ
ตามไม่ติด
อุตส่าห์ว่าจะฟังเตรซะหน่อย ไหนฟังโวหน่อยวะพี่ฟังโว
หืม
ฟังโวหน่อย
ก็ได้แค่บอกเตรมันแบตหมด
ไม่ได้มันไม่มีลมลมมันรั่วหมดเลยรถเนี่ย
เดี๋ยวไว้รอบหน้า
ลมหมด
จะจัดให้จำๆ
โอ้เราข้าง
นี่แบบแบบนี้มันนะนี่
เนี่ย
แบบทางใหญ่
สวยเนี่ย
ทำใหญ่ๆนี่ปิดปิด
สวยมากเลย เนี่ยน่าถ้าใส่ให้มันเต็มมาเลยเนาะเนี่ย
อืม
เอา
มันต้องใส่บางคูนด้วย
<laughs> ใครจะได้ขับครับคันนี้รอชม ผมขับเองยิงสองคันเลย พออันนี้จอดจอดใส่ดินปุ๊บแล้วก็ แล้วก็เอาอีกคันหนึ่งไป แล้วเอาอีกคันหนึ่งมาจอดใส่ดินแล้วก็เอาคันนี้ไป
แล้วเวลากลับบ้านล่ะ
ฮะ
กลับบ้าน
ลากเลยแล้วลากกลับเลย <laughs> ลากกลับเลย
เดี๋ยวจะไปขับเองคันนี้น่ะ
ไม่ใช่ครับผมขับสองคัน ขับสองคันค่ะ จะเตะแล้วเนี่ย ทำไมพี่ไม่เขียนป้ายไฟให้ด้วยล่ะ
เขียนว่าอะไร
เอาเอาเมจิกเขียนรถดั้มซิ่งดินด่วน
ไม่มันไม่สวยเหรอ
อันนี้ไปกรุงเทพบ่
ใช่ครับ อะไรไปไปไปก่อนเลย โอ้จีไปด้วยนี่หว่า เขาเขาเขาไปไป
ไปสองคน เดินทางปลอดภัยครับผมพี่เลิฟ และพี่ดุกดิก น่าจะได้คนขับแล้วนะครับน้องมะนาว